บิ๊กตู่ห่วงตะวันแบมขอให้ปลอดภัย ฝากพ่อแม่ดูแลลูกหลานอย่าตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความห่วงใยกรณีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน นางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบมสองเยาวชนนักกิจกรรมเคลื่อนไหวประกาศอดอาหารและน้ำเพื่อเรียกร้องให้ศาลอนุมัติการประกันตัวผู้ต้องหาจำเลยในระหว่างการต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมทำให้ร่างกายได้รับผลกระทบนั้นนายอนุชากล่าวว่านายกรัฐมนตรีขอให้ทั้งสองคนปลอดภัยในฐานะคนไทยด้วยกันกำชับให้คณะแพทย์ดูแลอาการอย่างใกล้ชิดให้ปลอดภัยพร้อมแสดงความเป็นกังวลต่อการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการด้วยความระมัดระวังฝากให้ผู้ปกครองช่วยสอดส่องดูแลพฤติกรรมลูกหลานและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องอย่าหลงเชื่อและตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองนายกรัฐมนตรีย้ำทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันจะเคลื่อนไหวอะไรขอให้คำนึงถึงกฎหมายเคารพกฎหมายด้วยนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือประชาชนในฐานะที่เป็นคนไทยให้ช่วยกันรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่าไปเชื่อกลุ่มที่บิดเบือนสร้างความเกลียดชังจนเกิดความขัดแย้งความไม่สงบขึ้นในสังคมขอให้ทุกคนรักและสามัคคีร่วมกันพัฒนาประเทศให้เดินต่อไปข้างหน้านายอนุชากล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand